โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเจริญทรัพย์อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของจอ Android นะครับ เอ่อ จะเป็น Ram สอง Rom สิบหก นะครับ กับ Ram สอง Rom สามสิบสอง ซึ่งเป็น CPU สี่ Core ทั้งคู่นะครับ ว่ามีผลแตกต่างยังไงนะครับ มาดูทางนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นจอนะครับ ที่เราได้มีการต่อไว้ แต่เราไม่ได้ต่อลำโพงอาจจะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่ง สิบหก เอ่อ สอง สิบหก นะครับ ตัวนี้จะเป็น สอง สามสอง ทั้งสองตัวนี้จะเป็น CPU สี่ Core ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไง ส่วนสไลด์ทัชสกรีนตรงนี้จะเป็นจอแก้ว ไอ พี เอส นะครับ การประมวลผลลื่นทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ ความไวความช้าสองตัวนี้นะครับ ผมเคลียร์แอปทิ้งทั้งหมดไม่มีแอปตัวไหนเปิดค้างนะครับ เชื่อมเน็ตแล้วทั้งคู่นะครับ บางทีลูกค้าถามว่า สอง สิบหก สอง สาม สอง ไวกว่ากันยังไงนะครับ อันนี้เทียบไปดูข้อมูลจริงนะครับ จะเป็น CPU สี่ Core ทั้งคู่นะครับ มาดูประมวลผลนะครับ อันนี้ YouTube มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมาตามมานะครับ ความไวไม่ได้มีตัวไหนแตกต่างกันนะครับสำหรับ CPU สี่ Core ผมเน้นไปที่ CPU สี่ Core นะครับ จะเป็น สอง สิบหก หรือ สอง สามสอง การใช้งานจะไม่หนีกันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูภาพเคลื่อนไหว นะครับ อันนี้ยังหมุนอยู่นะครับ ยังมีหมุนอยู่ ประมวลผลประมาณนี้เลยสำหรับเจ้า CPU สี่ Core ทั้งคู่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ไม่ได้มีตัวไหนต่างนะครับ การประมวลผลแผนที่นะครับ จะให้ลูกค้าดูความไว อันนี้ลูกค้าเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อจอ Android ยุคสมัยนี้นะครับ เราจะเน้นข้อมูลจริงนะครับ ไม่มีไปตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นแผนที่นะครับ ตัวนี้ก็จะมาตามมากันนะครับสี่ core ทั้งคู่นะครับ ไม่ได้มีผลตัวไหนต่าง นะครับ มันจะจะหน่วงจะช้าพอกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวในส่วนของ สอง สาม สอง ซึ่งเป็น CPU แปด Core นะครับ ลูกค้าจะได้เห็นเลยว่า สาม ตัวเนี้ยตัวไหนทำงานไวนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการซื้อสินค้าหรือจอ Android นะครับ ผมเคลียร์แอปทิ้งทั้งหมดก่อนนะครับ ทิ้งหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวแตะพร้อมกัน สาม ตัวเลย เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นนะครับ ในการใช้งาน โอเค อันนี้ผมจะทั้งคู่นะครับ ผมจะแตะ YouTube ซึ่งเป็น สี่ คอก่อนนะครับ ตัวนี้ตัว แปด คอนะครับ แตะทีหลัง นะครับ ตัว แปด คอมาแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะครับ พร้อมเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้จะไวนะครับ ตัวนี้ก็จะมาตามกันมานะครับ สี่ คอทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพเคลื่อนไหว อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะไม่ได้ต่อลำโพงไว้ เดี๋ยวนะ เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ให้ลูกค้าตัดสินใจว่าจะซื้อจอสเปคไหนแรมไหนที่เราใช้งานนะครับ นี่ตรงนี้ยังหมุนยังไม่เล่นนะครับ ตัวนี้ผมแตะที่หลัง ซึ่งเป็น แปด คอนะครับ ตัวนี้มาก็จริงแต่ยังไม่เล่นนะครับ ตัวนี้เล่นแล้วนะครับ ภาพเคลื่อนไหวแล้วนะครับ แปด คอ อันนี้ สาม สอง สาม สอง นะครับ เล่นแล้วนะครับ สอง สิบหก ยังนะครับ หมุนอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือข้อมูลจริงนะครับ ส่วนเล่นสองหน้าจอได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ กล้องรองรับกล้องทุกตัวอยู่แล้วนะครับ รองรับได้หมด เดี๋ยวมาดูการประมวลผลของแผนที่นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูล จะแตะให้ลูกค้าดูหมดเลยนะครับ จะแตะนะฮะ สองสิบหก สองสามสอง สี่คอทั้งคู่นะครับ ผมจะแตะแปดคอทีหลังครับ แปดคอมาแล้วนะครับ เห็นภาพแล้ว มีตัวเลขวิ่งแล้ว พร้อมที่ยังไม่ไปไหนนะครับ อันนี้เลื่อนแล้วนะครับ พร้อมที่จะนำทางท่านได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ ในการใช้งานลูกค้าท่านใดสนใจจอ Android นะครับ อยู่ในแถวย่านมีนบุรีหทัยราษฎร์นะครับ หรือต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ มีราคาช่างให้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ลูกค้าท่านใดติดติดตั้งยังไงไม่ได้สงสัยตรงไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ทางเราก็ยังมีบริการหน้ากากจอ Android นะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ รถที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับ จะเป็นกล่องเทนบัสปลั๊กไฟมีทุกรุ่นนะครับ เป็นอุปกรณ์หน้ากาก แล้วก็จะมีในส่วนของลำโพงนะครับ รองรับลูกค้าทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อจะเป็นเอ่อ เจ บี แอล นะครับ Kenwood นะครับ Audio Cross นะครับ เบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้ นากาบิคินะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็นั่นได้เลยนะครับ เป็นปี Formula X นะครับ เป็นแหลมเป็นอะไรเรามีรองรับหมดนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นรีวิวสินค้าคร่าวๆที่ทางร้านเรามีบริการให้ลูกค้านะครับ ส่วนจอ Android เรามีทุกสเปคนะครับ แรมรอมเท่าไหร่เรามีหมดนะครับ อันนี้จะเป็นงานลำโพง งานจอนะครับ ที่เราสต็อกสินค้าไว้นะครับ อ่า จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ